สวัสดีครับ ผมบ่าวไทยไร่มันวันนี้อยู่บ้านครับ ดูอากาศเนี่ย มืดครึ้มเลยครับ ฝนเข้าไม่รู้กี่วันกันแน่ครับเนี่ย ตกมา2 วันแล้วครับ และตอนนี้กำลังแซะๆอยู่ครับ ผมอยู่สวนหลังบ้านแม่ผมนะ แม่แกปลูกผลไม้ไว้เพียบเลยฮะ เป็น10 ชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วง นี่น้ำดอกไม้นะครับเนี่ย นี่ห่อไว้ครับเนี่ย นี่ครับ สับปะรดมั่งกระท้อนมั่งอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยครับ นี่ดูน้อยนาก็ออกลูกด้วยเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ อุ้ย นี่ กำลังออกฮะเต็มไปหมดเลย ลองรีดปลูกไว้ครับ นี่มะพร้าวน้ำหอม นี่ผมมาเอาตะไคร้ครับมาทำกับข้าวตอนเช้า ตอนนี้6:30นะยังมืดๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เต็มครับผลไม้หลังบ้านแม่นู่นบ้านแม่นะ อันนี้ มันผมฮะ โหโตดีจังเลยพี่น้องเอ้ย จะท่วมหัวแล้วครับ นี่เป็นมะม่วงโชคอนันต์ครับ อันนี้ผมปลูกไว้เองนี่ กำลังออกเลยเนี่ย โอ้ อันนี้เป็น ส่วนที่สาวบุรีรัมย์ปลูกไว้นะครับ เป็นฟักทองครับไร้สารพิษครับ อาจจะมีแมลงแมลงมาเจาะมั่งนะฮะใบเหลืองใบด่างมั่งครับ ไม่ได้ฉีดยาครับ มีถั่วมีอะไร อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ แต่ทำไปทำมาลูกมันไม่กิมจูครับ <laughs> ใส่โทนหลอกครับซื้อมาปลูก บางลูกก็เป็นบางลูกก็ไม่เป็นมันแปลกๆนะฮะเนี่ย อันนี้เพิ่งออกครับ โอ้ อันนี้เป็นมะม่วง3 ฤดูนี่ออกลูกเหมือนกันครับ กินสุกๆก็อร่อยดีครับแต่ตอนดิบๆโอ้โหยังเปรี้ยวอ่ะ นี่ครับ โอ้โห มะละกอครับแน่นเปรี้ย นี่อยู่ตรงโรงรถผมพอดีเลยที่ทำใหม่ครับเนี่ย <laughs> กว่าจะเสร็จครับหลายวันอยู่ครับมัวไปเข็นมันให้น้องส้มด้วย2 วันเลยครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะฮะ นะครับ อันนี้ผมปลูกไว้เองฮะ อาจจะไม่ค่อยงามครับ เครือไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรครับปลูกแบบธรรมชาติ โอ้เนี่ยดูขนุนฮะ <laughs> ต้นนิดเดียวครับ ต้นเท่าขา นี่ครับแต่ดกเต็มไปหมด อันนี้รอยไฟไหม้นะพอดีหลานมาก่อไฟข้างๆมันเลยไหม้ต้นไปดู โอ้โหขนุนนั่งดินฮะ ต้นนิดเดียวครับเนี่ย ต้นเท่าขาเองครับ โอ้โห วันนี้ผมมีวัตถุดิบชนิดหนึ่งครับที่หากินยากมากเลย นะครับมาแนะนำครับเดี๋ยวไปดูครับผม วัตถุดิบที่ผมพูดถึงก็คือนี่ครับเอ็นข้อไก่นี่ไหม หาซื้อยากครับสำหรับที่บ้านผมนี่หาซื้อยากผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นหาซื้อง่ายหรือเปล่านะครับนานๆจะมาสักทีครับ เนี่ยผมซื้อมา1กิโล45 บาทนะครับผมทำกินไปหลายรอบนะครับไม่ว่าจะผัดเผ็ดผัดกะเพราแล้วก็เอาไปแกงกับผักนะครับเนี่ยโดยเฉพาะส่วนที่สำคัญที่อร่อยครับตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยผมชอบมากเลยมันจะมันๆอร่อยครับแล้วจะมีนี่ครับกระดูกอ่อนติดนะครับกรุบๆกรอบๆอร่อยมากเลยครับ อันนี้มันเหลือผมก็แช่ช่องฟิตไว้ผมก็เลยเอามาแช่น้ำนะเพื่อให้มันละลายนะครับก่อนที่จะทำอาหารครับวันนี้ผมจะทำเป็นต้มยำเอ็นข้อไก่นะครับนี่ เดี๋ยวให้มันละลายน้ำดีก่อนครับนี่ครับ ราคาถูกอร่อยดีครับผมนี่ โอ้โหแค่45 บาทเองพี่น้องโลนึงตั้งเยอะครับนี่ แต่คนเป็นเกาไม่ควรกินนะ <laughs> เดี๋ยวปวดขาครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับต้มครับใส่เกลือลงไป เครื่องต้มครับนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็นี่ครับมะขามเปียกอาจจะดำหน่อยนะเพราะว่าเก็บไว้นานแล้วครับน้ำก็จะดำนิดนึงไม่เป็นไรครับทำกินเอง โจ๊ะ รอน้ำเดือด เดือดแล้วก็ใส่เอ็นไก่ไปครับเอ็นข้อไก่ไป นี่ ปิดฝาไว้ก่อนครับ จ้า โอ้โหเดี๋ยวปรุงรสด้วย ผงนัวครับขาดไม่ได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวจะปรุงในชามครับผม นี่ ปรุงรสก็ง่ายๆเลยครับผมเหมือนเดิมครับ มะนาวเดี๋ยวผมใส่สัก2ซี่ น้ำปลา พริกสดฮะ พริกป่น หอมชี วับ คนฮะ เดี๋ยวขอพริกป่นหน่อยฮะไม่พอ นี่ คน ชิม จี๊ดจ๊าดเข้มข้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ ต้มยำเอ็นข้อไก่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวไทย ไร่มันให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมนะครับนี่วัตถุดิบที่หาค่อนข้างยากนะ ก็สำหรับแถวบ้านผมเนี่ยหายากจริงครับนานๆจะมาสักที ไม่ได้หาซื้อง่ายๆนะครับ มาชิมก่อนเลย โอ้ย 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 อุ้ย ต้มนี่ชอบจริงๆเลยผมอะ สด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 นี่ชอบจริงๆเลย เอาดิครับเอ็นนะเอ็นนะ กรุบกรุบมันๆครับ โอ้ย อาจจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น อร่อยเกิน เห็นไหม จะมีกระดูกอ่อนแล้วจะมีแบบ ที่ผมบอกครับเหลืองๆไขมันมันอะ เหมือนเป็นมันข้อมันอะ อร่อยมาก วันก่อนผมผัดเผ็ดครับอย่างนี้ครับพี่น้องผัดเผ็ดอ่ะ สุดยอดอ่ะ เหงื่อออก เพิ่ง7 โมงเองนะพี่น้อง7 โมงหน่อยๆร้อนอ้าวครับ ฝนเข้า กรอบกรุบกรุบ โอ้ย อะไรกันแม่เอ้ยทำไมเราขนาดนี้อ่ะ อร่อยเกิน นี่ก็จะมีลงเม็ดแบบปล่อยๆมานะปล่อยๆเป็นละอองละอองครับ เมื่อเช้ามืดที่กระแสะฮะ โอ้ย นี่นะ เอาไปทำแหนมนะพี่น้องนะ เอาไปทำแหนมเอ็นข้อไก่แล้วเอาไปทอดแกมเหล้านะโอ้โหที่หนึ่งนะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดอ่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าดีกว่าเดี๋ยวหาซื้อใหม่ จะหาได้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย อร่อยจัด ไม่ผิดหวัง ถูกดีอร่อย แซ่บ เอาเป็นว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เพื่อนเพื่อนพี่น้องไม่ได้ทำอะไรก็ให้ผมรับใช้
เดี๋ยวจะไปหาซื้อ มาทำเป็นเมนูอื่นอีกเนี่ย ทำแหนมดีกว่าทำแหนม แหนมแล้วมาทอดเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
บ่าวไทยไร่มัน โอ้เย่
อร่อยเกิน โอ้